ทุกคนคะเรามาอยู่ในครัวของร้านฤดูแล้วล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้เห็นเชฟหน้าตาอินเตอร์ โปรไฟล์อินเตอร์มาก แต่ว่าจะทำแกงรันจวนซึ่งเป็นแกงโบราณในวังให้เราได้กินกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แกงนี้จริงๆแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเป็นเอ่อจากในวังมีอาหารคล้ายๆว่ามีอาหารเหลือในวังนะครับผมแล้วเขาจัดเลี้ยงกันก็เลยเอาเอ่อเอาเนื้อเนี่ยมารวมกับเอ่อน้ำพริกกะปิแล้วมาตำรวมกันแล้วก็มาต้มแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่โหระพากลายเป็นแกงรันจวนขึ้นมา
ค่ะ อืม แกงรันจวน นั้นเป็นแบบต้นฉบับที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับเป็นต้น
แต่วันนี้จะทำแบบของร้านฤดู
ใช่ครับผมซึ่งก็อาจจะแปลกออกไปถึงเรียกว่าแกงรันจวนแต่จริงก็จะไม่ได้เป็นแกงเป็นน้ำเป็นอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันออกมาเป็นรูปแบบไหน
อืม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  ไม่รอแล้วค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงขั้นตอนแรกที่นับว่าเป็นหัวใจสำคัญของแกงรันจวนถ้วยนี้แล้วล่ะค่ะ
ครับผมก็คือ
นั่นก็คือ
ตำน้ำพริกกะปิ
นี่
ใช่
เราจะต้องเริ่มต้นจาก
จากกระเทียมกับพริกก่อนแล้วกันนะครับผมก็นี้ก็หย่อนลงไป
อืม โอเค ใส่แค่ของสองกลีบก็พออะฮะ
ใช่ครับถ้ากินคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็พริกสองนะครับผมใช่ครับเริ่มตำได้เลยครับผม
ค่ะ ตำเลยนะคะ
ตำได้เลยครับ
เราต้องตำแหลกแค่ไหนอะคะ
ก็คือพอให้มันให้มันละเอียดนะครับผมแล้วพอมันเริ่มละเอียดเราก็จะเริ่มใส่เอ่อส่วนผสมต่อต่อไป
อืม
ใช่ก็คืออย่างเช่นเราก็จะเริ่มใส่พวกน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
กุ้งแห้งอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้เราต้องตำได้เนาะ
พอได้แล้ว เราก็หย่อนน้ำตาลปี๊บลงไปแล้วก็ต่อมาพอเริ่มละเอียดแล้วเราก็ใส่กะปินี่เป็นกะปิคองโคลนนะครับผม
โอ้ครับ
กะปิดังจากสมุทรสงครามครับแล้วก็กุ้งแห้งป่น
สงคราม นี่คือกุ้งแห้งป่นนะคะ ป่นเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับผมป่นเรียบร้อยแล้วใส่หมดเลยนะครับครับผมใช่นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบคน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 แล้ว
หมดเลยนะคะ อืม
ใช่อันนี้อาจจะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเติมน้ำปลานิดนึงแล้วแต่ความชอบแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่นี่ต้องเป็นแล้วแต่ว่า
ความชอบของคน
คนความชอบของคนด้วยแล้วก็กะปิชนิดที่ใช้ด้วยเพราะว่ากะปิแต่ละอย่างมันเค็มไม่เท่ากัน
อันนี้กะปิหอมมากนะคะ
ใช่กะปิหอมครับผมใช่
กะปิคองโคนหอมจริง
คือตัวน้ำพริกเนี่ยแหละของเราอะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มือแค่
อืม